ยังไงพี่ปาล์ม นี่ ก๋วยจั๊บเจ้าใหม่ มันต้องซดหกหก
ไม่ได้มันเสียมารยาท กินแบบเงียบๆ
จริงเหรอ ยังไงโอเคป่ะ นี่ไม่ต้องปรุงเลย
เอาจริงปะ
อืม
รสชาติเหมือนก๋วยจั๊บญวนเลย
เอ้า จริงเหรอโอ้โหก๋วยจั๊บญวนเหรอ
จริง ใช่
อ่ะซดให้เขาดูดิมีอะไรบ้างเนี่ยนะแม่ทำน่ากินไหมล่ะ
มีไข่ครับผมแล้วก็มี ผักชีแล้วก็มี หน่อไม้เอ้ยไม่ใช่ไส้กรอกเอ้ย
นะ
หน่อแหนม หมูยอ
หมูยอ ก๋วยจั๊บใครนะ
แล้วก็ดูกหมูก๋วยจั๊บร้านเจ้าใหม่
ที่
ไอ หัวฟูๆอ่ะเหมือนเหมือนพิเศษอ่ะเออ
ที่หัวฟูเออ เออนะ
ลองพิมพ์ดูว่าก๋วยจั๊บเจ้าใหม่แล้วจะเจอในเฟซบุ๊ก
เออ
อ่ะ
ที่หัวฟูนะ
ใช่
แล้วพี่ปาล์มหัวฟูเปล่าเนี่ย
ก็ฟูได้นะ